เดือนแรกนี่ผมตกใจเลย <laughs> ไม่ได้ตกใจว่าผมขึ้นนะ เดือนแรกผมร่วงหนักกว่าเดิม <laughs> พอตั้งตั้งเป้าไว้แล้วว่าอย่างน้อยสี่เดือน ถ้าไม่ดีคงเลิกตั้งแต่สี่กล่องแรกครับ จ่าสิบเอกไกรสรศรีบุตตานะครับ อายุ สามสิบเก้า ปี อาชีพรับราชการครับ สาเหตุที่ทำให้ผมร่วงมากเกิดจากตอนนั้นผมเป็นทหาร ต้องฝึกแล้วเหงื่อก็จะออกตลอดเวลา อย่างเราฝึกเนี่ยใส่หมวกก็เป็นใส่หมวกหมวกเหล็กนะครับ ใส่หมวกเหล็กหนักๆ มันจะกดศีรษะตลอดใช่ไหม มันจะรู้สึกคันเพราะมันไม่ระบาย เหงื่อมันก็จะออก มันจะอับชื้น มันทำให้ผมร่วงครับ ช่วงนั้นครับ
เราเริ่มสังเกตว่ามันมีอาการร่วงยังไงบ้างคะ
เริ่มจากตรงอย่างเงี้ยครับ ตรงกลางเนี่ย ก็จะบางบาง เริ่มบางเรื่อย แล้วยิ่งตอนเราไปเล่นกีฬาเนี่ย เหงื่อมันจะออก สังเกตตอนผมเปียกไหมครับ ผมเปียกมันก็จะเห็นหนังศีรษะบาง เหมือนไม่มีผมเลย <laughs> มัน มันจะเห็นหนังศีรษะเยอะเวลาเตะบอล
มีคนทักพี่ติวไหมคะพอเราแบบผมบางเยอะขนาดเนี้ยค่ะ
ก็มีคนทักอยู่แล้ว อย่างเพื่อนอย่างพี่อย่างทางมานะก็จะเรียกประจำ หัวล้านอะไรอย่างเงี้ย พอมีคนมาล้อปมด้อยเราประมาณเนี้ย เราก็ไม่พอใจนะ <laughs> เวลาเราต้องออกไปข้างนอกเนี่ย เราต้องใส่หมวกตลอด เจอสาวๆไม่ได้เลย เราต้องห้ามถอดหมวก
เราผมร่วงหนักๆขนาดเนี้ยค่ะพี่ติวพยายามรักษาด้วยวิธีไหนบ้างอะคะ
ผมก็เคยใช้แบบสเปรย์สเปรย์ฉีด มีมีไรผมขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่เยอะ ฉีดแล้วอาจจะไม่ทั่วทั่วถึง ตอนกลางคืนเวลาเราง่วงแล้วก็ไม่ได้ฉีดแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะขาดตอนไปประมาณนั้น อาจจะไม่สม่ำเสมอหรือว่ามันไม่ทั่วถึง เคยเคยไปคิดว่าปลูกผมเลยนะ แต่มันก็ราคาสูง <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่าปลูกไปแล้วมันจะร่วงหรือเปล่า แล้วไม่มีเวลาครับ เพราะเราทำงานตลอด ก็เลยเลิกความคิดนั้นไป
พี่ติวมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเราได้ยังไงอะคะ
เห็นคนที่ หน้าปกของเพจเลยครับ ที่เขาอัดเป็นวิดีโอที่กินเป็นวันเป็นวันเป็นวัน แล้วมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ดูแล้วเออ ก็เลยสนใจตัวนี้ แต่ว่า ผมก็ใช้เวลาศึกษาอยู่หลายเดือนเหมือนกันนะ โดยการไปดู ในเพจคอมเมนต์ว่ามีคนใช้จริงหรือเปล่า แล้วก็ inbox ไปถามคนที่คอมเมนต์ แล้วเพจก็รับประกันถ้าไม่ขึ้นคืนเงิน อ่ะ เชื่อ สี่เดือนลองดู เดือนแรกนี่ผมตกใจเลย <laughs> ไม่ได้ตกใจว่าผมขึ้นนะ เดือนแรกผมร่วงหนักกว่าเดิม <laughs> ผม inbox ไปหา พนักงานที่ขายเลย เขาก็บอกว่าเดือนแรกเป็นการปรับฮอร์โมน ผมก็เอออ่ะ พอตั้งตั้งเป้าไว้แล้วว่าอย่างน้อยสี่เดือน พอปลายเดือนที่สองกระปุกที่สามเนี่ยจะเห็นเห็นได้ชัดหนังศีรษะแห้ง เริ่มไม่มัน แล้วไปตัดผมแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยขอบสามเหลี่ยมเนี่ย เวลาตัดผมช่างเขาจะกันให้พอขอบเนี่ยขึ้นลายดำขึ้นเป็นขอบเลย พอผมเริ่มดำขึ้นดำขึ้นดำขึ้น ไม่เห็นหนังศีรษะแล้วเราก็มั่นใจเนี่ยในการเข้าสังคมก็เริ่มทิ้งหมวกแล้วไม่ใส่หมวกละผมไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ใน เพจใช่ไหมฮะอันเนี้ยใช้ได้ผลจริงใครทักมาผมก็บอกว่าอย่างน้อยสี่เดือนนะอย่างผมเนี่ยปลายเดือนที่สองเห็นผลเพราะว่าฮอร์โมนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอาจจะไปเห็นผลเดือนที่สี่เดือนที่สามก็ได้ผมทานตั้งแต่แฮร์เมโตครับจนเปลี่ยนมาเป็น เฮอร์เมโตใช้ง่ายวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนไม่มีผลข้างเคียงกินเหล้าหรือว่าจะกินอะไรได้ปกติ
ทำไมทุกวันนี้พี่ติวยังตัดสินใจทานเฮอร์เมโตต่ออะคะ
ดีเลยเลยใช้ต่อถ้าไม่ดีคงเลิกไปตั้งแต่สี่กล่องแรกครับ ถ้าคุณไม่เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ได้ผลจริง inbox ไปถามคนใต้คอมเมนต์เพจได้เลยนะครับคนที่เขาใช้จริงเฮอร์เมโตครับสี่เดือนเห็นผล